พึ่งใบบุญนายงั้นเหรอ นายรู้ไหม ว่าประมุขตระกูลชูป่วยเป็นอะไร ถ้านายอยากเสแสร้งเป็นคนดี นายควรส่องกระจกก่อนนะ
เธอไม่เข้าใจ ฉันไม่กล้าแม้แต่เปรียบเทียบกับเธอ ยาอายุวัฒนะนี่ ฉันเกรงว่านักปรุงยาเฉินก็รู้จักเป็นอย่างดี
นาย
นั่น ยาเม็ดหงหยาน สหาย นายต้องการเท่าไหร่ ตระกูลชูของฉันสามารถจ่ายเงินให้ได้ตามที่นายต้องการ
เม็ดละ1,000 ล้าน
1,000 ล้าน นายคิดว่าตระกูลชูของเราโง่งั้นเหรอ
ยาเม็ดหงหยาน นั่นคือยาเม็ดหงหยานในตำนาน คุณหลิน ด้วยยา3 เม็ดนี่ ประมุขของเราสามารถมีชีวิตอยู่ไปได้อย่างน้อย3 ปี และสามารถรักษาให้หายขาดได้
ยาเม็ดนั่นเป็นของดีหรอ
ใช่แล้ว นี่คือยาเม็ดยืดอายุไข มันหาได้ยาก
ยาเม็ดหงหยานนี่ไม่มีอะไรมากไปกว่ายาเม็ดธรรมดาจากแดนอมตะ ฮิฮิ โง่จริงๆ
คุณครับ เราต้องการยาเม็ดนี่ แต่3,000 ล้านในเวลาอันสั้น ตระกูลชูของเรารวบรวมเงินได้ไม่พอ
มันไม่ใช่แค่รวบรวมเงินได้ไม่พอ ถ้าต้องการใช้เงิน 3,000 ล้าน ตระกูลชูต้องขายทรัพย์สมบัติจำนวนมากเพื่อเรื่องนี้ อย่างน้อยคนครึ่งตระกูลต้องเห็นด้วย แต่ต้องได้ยาเม็ดนี้มาเพื่อช่วยชีวิตประมุขตระกูล พี่ชาย ฉันจะให้หนังสือรับสภาพนี่ นายสามารถไปเก็บที่ตระกูลได้ในภายหลัง ตระกูลชูจะจ่ายให้นาย 3,000 ล้าน
ตกลง นักปรุงยาเฉินโปรดลงนามในหนังสือรับสภาพหนี้ วันสิ้นปีของปีนี้ ผมจะไปเก็บหนี้ที่ตระกูลชูด้วยตัวเอง
เช่นนั้นก็ขอบคุณคุณหลินด้วย ฉันต้องกลับบ้านเดี๋ยวนี้ ตระกูลของฉันกำลังรอยาของคุณหลินอยู่ ตราบใดที่เสนอยาเม็ดนี้ให้ ตระกูลชูจะยอมรับฉันไม่ว่ายังไงก็ตาม ณ ตอนนั้น ฉันก็สามารถเป็นสะใภ้ของตระกูลชู
คุณหลิน คุณไม่ต้องการหารือเรื่องนี้กับตระกูลชูจริงๆหรอ เงิน3,000 ล้านนี่ไม่ใช่จำนวนน้อยๆเลยนะ
คุณคิดว่าเราจะจ่ายให้เขาจำนวนเท่านั้นจริงๆหรอ?
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ